สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาดูต้นไม้ป่าที่สวยแปลกตาต้นนี้กันนะครับ วันนี้อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแม่เงาอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ โดยลักษณะของต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นไม้เถาเลื้อย ที่จะมีลำต้นขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ แล้วก็จะมีเถาในส่วนที่ห้อยระย้าลงมาด้านล่าง ที่ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับ ซึ่งยาวเป็น สิบ เมตรเลยทีเดียวสำหรับต้นนี้นะครับ เป็นไม้เถาเลื้อยมีชื่อว่าหญ้าปกตอ ในส่วนของใบนะครับ ก็จะมีสรรพคุณใช้พอกใส่แผล ช่วยสมานแผลลดอาการอักเสบนะครับ ซึ่งหญ้าปกตอนะครับ เป็นพืชที่อยู่ในวงไวเตซีนะครับ หรือว่าแอมเพอริเดซี หรือเป็นพืชในวงองุ่นนั่นเองนะครับสำหรับพืชในวงเดียวกันที่พบเห็นได้บ่อย แล้วก็เป็นที่รู้จักกันก็คือต้นเถาคันนะครับ ท่านใดนะครับที่มีความรู้ทางด้านพฤกษศาสตร์ หรือว่ามีความรู้ทางด้านพืชสมุนไพรชนิดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแนะนำให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ